Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษนะคะ ประจำเดือนกันยายน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะอาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปให้ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีเมษด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตนะว่าในอดีตนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีเมษในอดีต เด็กถือดาบ The Magician 9ถ้วย 10 ดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย The Devil นะคะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกกันเลย Page of Swords นั่นหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นมีชาวราศีเมษหลายคนเลยนะคะ ที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ แล้วเขาคนนั้นหรือเธอคนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเอง ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจในตัวเอง มีจุดยืนในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากๆนะคะ แฟนที่แบบว่าอายุน้อยกว่าก็จะเป็นลักษณะบุคลิกแบบนี้ซะเป็นส่วนใหญ่เลยของชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ และนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วบุตรบริวารของคุณนะน่าจะเป็นเด็กที่ดื้อแล้วก็เป็นเด็กที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากหน่อยนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Magician ไพ่ใบนี้นะคะมีชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เวลาคุณพูดจานะคะมีเขาเรียกว่าคารมคมคายในคำพูดนะคะมีเสน่ห์ในคำพูดคำจาค้าขายดีนะคะ คุณมีวาทศิลป์ในการพูดจามากๆแล้วก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดใจต่อเพศตรงข้าม ได้ดีมากๆนะคะถึงแม้รูปร่างหน้าตาจะยังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองได้เลยทีเดียวนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งมีชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นเป็นคนที่ซิกเซนส์นะคะหรือลางสังหรณ์นั้นแม่นยำมากๆนะคะแล้วต้องมาพูดว่าฉันว่าแล้วไงนั่นนี่นู่นนั่นนะบางทีคุณก็ไปเตือนใคร อาจจะเตือนเพื่อนอาจจะเตือนคนในครอบครัวนั่นนี่นู่นนั่นแต่เขาอาจจะยังไม่เชื่อคุณนะคะแต่ ในเมื่อเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วนะ เขาเหล่านั้นจึงได้มาบอกว่าคุณหรือลางสังหรณ์ของคุณนั้นแม่นยำมากๆก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของไพ่หมอดูก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวราศีเมษในช่วงอดีตนั้นชอบดูดวงมาก นะคะนะคะดูดวงเป็นชีวิตจิตใจเลยนะคะจะทำอะไรหรือถือฤกษ์แต่งงานจะทำนั่นนี่นู่นนั่นจะต้องไปดูฤกษ์ก่อนนะคะไปดูดวงก่อนนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ ต่อมา เก้าถ้วย สำหรับไพ่ใบนี้มีชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกได้ว่ามีเพศที่3มาชอบพอชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษที่เป็นเพศที่3นะคะที่มีการคบหาดูใจกับคนรักในช่วงอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ต่างฝ่ายต่างมีความมั่นอกมั่นใจ ในตัวของกันและกันแล้วก็มีความเชื่อมั่นในความรักครั้งนี้ นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักครั้งนี้ที่เป็นเพศที่3นะคะ นะรู้สึกว่าจะชอบทำอาหารมากๆชอบทำกับข้าวชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่คบหาดูใจกับเพศที่3หรือตัวคุณเองเป็นเพศที่3ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับไพ่ใบนี้ ต่อมา10ดาบไพ่ใบนี้ใครๆก็ไม่อยากได้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนถ้าจับได้ไพ่10ดาบเนี่ยห้ามลงทุนหรือว่าชะลอการลงทุนออกไปจะดีที่สุดได้ก็ไม่คุ้มเสียนะคะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นรวมไปถึงในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันความไว้เนื้อเชื่อใจใครก็ตามในช่วงอดีตที่ผ่านมามันทำให้คุณนั้นเจ็บช้ำมาเยอะแล้วนะคะกับคำว่า คนที่ไว้ใจนั้นหลายที่สุดนะคะ แล้ว มีการหักหลังในเรื่องของธุรกิจนะคะในเรื่องของธุรกิจอาจจะไม่ชอบมาพากลนะคะมีการยักยอกทรัพย์หรือคนใกล้ตัวหรือคนที่ไว้ใจมากที่สุดหักหลังทรยศ นะคะชาวราศีเมษก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วในเรื่องของความรักนั้นก็เจ็บหนักเช่นเดียวกันนะโดนคนที่คุณรักนั้นหักอกแล้วก็รู้สึกว่าอาการอกหักครั้งนี้อาการค่อนข้างที่จะล่อแร่อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ก็คือไพ่ในอดีตเนาะต่อมาไพ่ในอดีตใบสุดท้ายของชาวราศีเมษนะคะก็คือไพ่ The Devil หรือว่าไพ่ปีศาจนั่นเองนะคะเป็นไพ่ประจำราศีมังกรมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ซึ่งก็เห็นได้ชัดนะคะว่าชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ เวลาที่คุณตกหลุมรักใครนะคะคุณก็จะรักก็จะลุ่มหลงนะอาจจะหลงเสน่ห์ในรูปร่างหน้าตานะคะในเสน่ห์การพูดจานั่นนี่นู่นนั่นของใครต่อหลายคน ได้ง่ายๆนะคะบางทีนี่ไม่ใช่รักแท้นะไพ่ปีศาจไม่ใช่ไพ่รักแท้เป็นไพ่ลุ่มหลงนะคะไม่ว่าจะลุ่มหลงในกามารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงนะคะเป็นความรักที่บางทีอาจจะทำให้คุณตาบอดมองข้าม ความที่แบบ ความไม่ดีของเขาไปอะไรประมาณนี้เลือกมองแต่สิ่งที่ดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะแต่อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นั้นเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะเป็นคนที่ลุ่มหลงนะคะอาจจะเป็นคนที่ชอบดื่มชอบเที่ยวกลางคืน นะคะ และมีชาวราศีเมษในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ อาจจะลองสูบบุหรี่ลองดื่มแอลกอฮอล์นะคะลองเล่นพนันอาจจะเป็นพนันออนไลน์นั่นนี่นู่นนั่นแล้วก็อาจจะทำให้คุณนั้นหลงมัวเมาและอาจจะติดได้นะคะก็ไพ่ใบนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะคะก็คือไพ่ปีศาจนั่นเองนะคะถ้าคุณสามารถหลุดพ้นจากตรงนี้ไปได้นะคะมันก็จะดีมากๆนะคะแต่เราก็จะไปอ่านไพ่ปัจจุบันก็แล้วกันเนาะเผื่อไพ่ปัจจุบันมันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกดีขึ้นหรือได้เรียนรู้จากในอดีตที่ผ่านมาเนาะโอเคในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษนั้นส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุลม ธาตุน้ำ นะคะแล้วก็ราศีมังกร ต่อมาขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีเมษนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ The Magician The Lover 8 ไม้ อัศวินถือดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย Strength นะคะโอเคมาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในปัจจุบันของชาวราศีเมษเลย ไพ่ The Magician นะคะคุณยังคงมีลางสังหรณ์ Sixth Sense ที่ค่อนข้างที่จะแม่นยำมากๆบางทีฝันก็ฝันแม่นนะคะบางคนเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเดินไปในอาชีพของหมอดูหรือว่านักทำนายดวงเนี่ยก็ยังทำได้เลยนะเพราะว่าส่วนมากแล้วชาวราศีเมษนั้นทั้งในอดีตมาจนถึงปัจจุบันคุณนั้นชอบดูดวงมากนะคะหรือการจะทำอะไรสักอย่างในชีวิตของคุณจะต้องมีการไปดูดวงดูฤกษ์นั่นนี่นู่นนั่นนะคะก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในดวงหรือโหราศาสตร์นั่นเองนะและไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้เป็นคนที่มีคารมคมคายนะคะมีคำพูดในการจรรโลงจงใจคนอื่นได้เป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองเลยก็ว่าได้นะคะในอดีตก็ได้ไพ่ใบนี้ในปัจจุบันก็ยังจับได้ไพ่ใบนี้แสดงว่ามีหลายคนราศีเมษอาจจะยังคบหาดูใจกับคนคนนี้อยู่นะคะเขาเป็นคนพูดเจอาจจะเป็นคนพูดเก่งจะลงใจคนเก่งคารมดีนั่นนี่นู่นนั่นนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover ในปัจจุบันของชาวราศีเมษนะคะมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ไพ่ใบนี้จากที่เห็นจากตัวไพ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ รู้สึกว่าจะมีการรักเอาไว้เผื่อเลือกหรือว่ามีคนคบเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อเสียใจจากคนนี้จะได้ไปคบกับอีกคนนึงนะคะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรประมาณนี้เลยทำให้เกิดเป็นรักสามเศร้าเราสองสามคนบางทีนะคู่รักของตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำตายว่า คู่ของตัวเองนั้นแอบมีการคบซ้อนหรือคบเอาไว้เผื่อเลือกอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแต่ในความรักครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นด้วยความรักโลภโกรธหลง และมีผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักของคนทั้งสองคน มากๆนะคะ แทนที่ความรักน่าจะขึ้นอยู่กับคนสองคนแต่ว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาแทรกแซงเนาะ ต่อมานะคะ8ไม้ไพ่ใบนี้นะจากที่เห็นจากตัวไพ่จะมีการเกิดขึ้นอย่างกระทันหันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะจะมีการ กระทำอะไรบางอย่างนะคะที่เริ่มเปลี่ยนไป นะคะหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะอาจจะปฏิบัติตัวต่อคนรักนั้นเปลี่ยนไปและทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เขาเริ่มเปลี่ยนไปนั่นนี่นู่นนั่นหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันก็ได้เช่นเดียวกันจากแต่ก่อนนะคะเขาเคยมารับมาส่งคุณนะคะเขาอาจจะ ทำเป็นเมินเฉยทำเป็นไม่มีเวลามารับมาส่งนั่นนี่นู่นนั่นอ้างเวลาหรืออะไรอย่างนี้อันนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นในเรื่องของการกระทำก็ได้เช่นเดียวกันนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยยังไงก็เตรียมตัวรับมือเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆก็แล้วกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามขอให้คุณรักตัวเองให้ได้มากๆนะคะความรักมันจะมั่นคงมากที่สุดคือการรักตัวเองนั่นเองเนาะ ต่อมานะคะ อัศวินถือดาบ ไพ่ใบนี้นะคะบางคนนะที่อาจจะเว้นว่างกันหรือไม่ได้คุยกันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้วเขาคนนั้นจะติดต่อกลับมาหาคุณอย่างกระทันหันหรือติดต่อกลับมาหาคุณบางทีคุณคิดว่าลืมไปแล้วแหละคนคนนี้หรือว่า เลิกคุยกันแล้วอะไรนั่นนี่นู่นนั่นแต่อยู่ๆเขาก็ติดต่อคุณมาหาเขาก็ direct message มาหาเขาก็โทรมาหาหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะโดยที่คุณคิดว่าเอ๊ะ ลืมนึกว่าลืมเขาลืมไปแล้วอะไรประมาณนี้นะคะก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นด้วยและก็มีอีกบางคู่ของชาวราศีเมษนะที่เกิดอาการพ่อแง่แม่งอน นะคะงอนกันไปแล้วก็มาง้อกันนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณสองคนนั้น เขาเรียกว่าเป็นคู่ที่ทรหดอดทนนะ ถึงว่าจะงอนกันแค่ไหนแล้วก็มาง้อกันอะไรประมาณนี้นะ พยายามที่จะอลุ่มอล่วยพยายามที่จะประคับประคองให้ได้มากที่สุดนะถือว่าเป็นคู่ที่ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคร่วมกันมาได้เยอะแยะมากมายอยู่คู่หนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เซนเป็นไพ่ประจำราศีสิงห์มีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีสิงห์อยู่ ก็ได้นะคะในกรณีนี้คือผู้หญิงชาวราศีเมษนะคุณมีความเป็น working woman สูงแล้วก็ไม่ง้อผู้ชาย นะคะสิ่งไหนที่ผู้ชายทำได้แล้วก็ทำได้เหมือนกันอาชีพไหนที่ผู้ชายทำได้แล้วก็ทำได้นั่นนี่นู่นนั่นนะไม่ค่อยที่จะง้อผู้ชายเลยนะคะดูภายนอกคุณก็เป็นคนที่อ่อนโยนดูเป็นคนที่ง่ายๆชิลๆแต่ภายในใจคุณเป็นคนที่เข้มแข็งนะเขาเรียกว่าอ่อนนอกแต่แข็งในนะคะและก็ถ้า รู้สึกว่าน่าจะข่มสามีหรือว่าข่มแฟนได้เลยทีเดียวสำหรับไพ่ใบนี้ของผู้หญิงชาวราศีเมษในช่วงปัจจุบันด้วย ผู้ชายชาวราศีเมษนั้นเกิดอาการกลัวภรรยาหรือว่ากลัวแฟนนะคะ นะรู้สึกว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีการตัดสินใจซะเป็นส่วนใหญ่นั้นจะต้องปรึกษาภรรยาหรือปรึกษาแฟนก่อนนะคะ โอเค นี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมษ ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุน ราศีธาตุไฟ ราศีธาตุลม และราศีสิงห์นะคะ ต่อมาจะขอดูอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ ในเดือนกันยายนให้กับชาวราศีเมษเลยก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 1 เหรียญคือเด็กถือ 1 เหรียญนั่นเองนะคะ The Devil 7 เหรียญ 5 ดาบ และก็ต่อมาด้วย 6 ถ้วยนะคะ โอเค มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกนะคะ ในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีเมษนั่นเอง จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จะมาขอโอกาสจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือว่าจะขอโอกาสมาแก้ตัวได้ไหมกับสิ่งที่เคยผิดพลาด หรือเคยนอกใจ หรือเคยทำให้เสียใจนะคะ แล้วแต่เหตุผลที่จะหามานะคะ อาจารย์คิดว่า เริ่มรู้สึกแล้วว่าเราก็ขาดเขาไม่ได้ เราก็อยากกลับเข้าไปในชีวิตของเขาอีกอะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นชาวราศีเมษหรืออาจจะเป็นคู่รักของชาวราศีเมษก็ได้ที่จะมาขอโอกาส นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกร ก็ยังคงมีชาวราศีเมษที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ในความรักในช่วงเดือนกันยายนนี้อาจารย์ขอเตือนนิดนึงสำหรับผู้หญิงแล้วก็ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีเมษนะคะที่จะได้เจอกับคนที่เจ้าชู้ นะคะ คนคนนี้นะทำให้คุณลุ่มหลงนะคะอาจจะลุ่มหลงด้วยกามโลมรูปรสกลิ่นเสียงก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ลุ่มหลงมากกว่ารักแท้ไม่ใช่รักแท้นะไพ่ใบนี้ไพ่ปีศาจนะคะ ทำให้คุณนั้นอาจจะหลงเสน่ห์หรืออาจจะลืมในข้อเสียของเขาหรือมองเฉพาะในข้อดีของเขานะคะเขาเรียกว่าความรักทำให้คุณตาบอดได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันยังไงถ้าจะคบหาดูใจกับใครในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ดูดีๆนะคะคนคนนี้และก็บุคลิกคนคนนี้ ก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะถ้าไม่อยากเสียใจแล้วก็ เขาอาจจะทำให้คุณหลงรักเขาอาจจะทำดีกับคุณในช่วงตอนต้นเพื่อให้คุณรักเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะอันนี้อาจจะทำให้ลุ่มหลงหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายๆเลยนะคะ ยังไงก็ สกรีนดีๆนะใครเข้ามาก็ตามในชีวิตของคุณในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญ ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ประเมินสถานการณ์เก่งแล้วก็เป็นคนพิจารณา นะคะที่จะคบหาดูใจกับใครไม่ได้คบหรือคุยกับใครมั่วซั่ว นะคะและก็เป็นคนที่ค่อนข้างใช้จ่ายเงินประหยัด มากๆนะคะไม่จำเป็นไม่ใช้ไม่จ่ายเลยนะคะเป็นคนที่มีเงินเก็บนะแต่ไม่อยากเอาเงินเก็บนั้นออกมาใช้ และก็ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ซื้อเลยนะไม่ใช่สายเปย์ชาวราศีเมษน่าจะเจอกับบุคคลที่ไม่ค่อยที่จะเป็นสายเปย์เลยคนคนนี้ นะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หวงของและก็ เขาก็เป็นคนที่มีฐานะคนหนึ่งนะพอมีเงินเก็บนะคะแต่เขาไม่อยากใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือยแค่นั้นเองนะคะจะให้เขาเป็นคนที่แบบสายปอดสปอร์ตใจดีนั่นนี่นู่นนั่นก็คงจะไม่ใช่นะคะสำหรับคนคนนี้นะคะยังไงคุณก็พิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันนะคะว่า คุณอยากจะคบกับเขาต่อไหมหรือยังไงนะคะถ้าคบต่อคุณควรที่จะเข้าใจนิสัยใจคอของเขาแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่5ดาบ สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนกันยายนของชาวราศีเมษนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นคนที่ขี้ประชดประชันแนบแนมและก็ชอบเอาชนะคู่ของตัวเอง นะเวลาทะเลาะกันนี่ชอบประชดชอบแนบแนมกันชอบเอาชนะคู่ของตัวเองนะคะทั้งๆที่ความรักมันน่าจะเป็นการประนีประนอมนะคะไม่ใช่การเอาชนะกัน นะคะก็คือ มีเกณฑ์ว่าจะได้คู่ที่แบบค่อนข้างที่จะมีอีโก้สูงอะเรียกว่า super ego เลยก็ว่าได้ นะคะแล้วก็ชอบเอาชนะแล้วก็ชอบประชดประชันนะชีวิตแบบนี้ไม่น่าจะมีความสุขนะถ้าคบกับคนแบบนี้นะคะยังไงก็ดูแล้วก็พิจารณาดีๆก็แล้วกันนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยว่าชาวราศีเมษจะได้คบหรือว่าคบเรียบร้อยแล้วกับคนที่เป็นบุคลิกแบบนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวมานะคะ ถ้าถามว่าใช่รักแท้ไหมอาจารย์ไม่ใช่นะคะรักแท้คือการประนีประนอมคือการให้อภัยกันไม่ใช่การเอาชนะกัน ต่อมานะคะเป็นไพ่สุดท้ายในเดือนกันยายนนะคะไพ่6ถ้วยนั้นหมายความว่าเป็นรักต่างวัยของชาวราศีเมษนะคะ คุณอาจจะคบกับคนที่อายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณมากๆไปเลยอะไรประมาณนี้แต่ความรักนั้นไม่ได้เป็นช่องว่างอายุไม่ได้เป็นช่องว่างของความรักความรู้สึกของคุณทั้งสองคนเลยนะคะ คุณทั้งสองคนมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เอื้ออารีซึ่งกันและกันซึ่งเป็นภาพที่อบอุ่นใจมากๆนะคะถึงแม้บางทีอาจจะอยู่ ต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศกันแต่คุณสองคนมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาหรือไปมาหาสู่กันนะคะบ่อยเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะก็เป็นความรักที่แบบเอื้อเฟื้อเอื้ออารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆถ้ามองจากตัวภาพไพ่ใบนี้นั่นเองนะคะเป็นรักต่างวัยที่อบอุ่นเนาะ โอเคมีความรักหลายรูปแบบที่จะเกิดขึ้นเลยให้กับชาวราศีเมษให้ได้พิจารณาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ส่วนมากนะคะชาวราศีเมษก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดิน แล้วก็ราศีมังกรราศีธาตุลมแล้วก็ราศีธาตุน้ำด้วยนะคะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะ ให้กับชาวราศีเมษนะคะ1ดาบ2ถ้วย และก็ไพ่9ถ้วยนั่นเองนะ สำหรับไพ่1ดาบนะบอกให้รู้ว่าคุณเป็นคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองและมีความคิดและการปฏิบัติตัวที่แน่วแน่ มากๆนะคะคือถ้าคิดว่าความรักครั้งนี้ฉันจะทุ่มเทฉันจะรักฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าเขาคือรักแท้ของฉัน อะไรประมาณนี้คุณก็จะทำให้ทุกคนได้เห็นนะคะถึงแม้จะมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆอาจจะมีคนมาว่าคุณสองคนนั้นไม่เหมาะสมกันนั่นนี่นู่นนั่นแต่คุณก็ไม่ได้หวาดหวั่นนะคะคือคนที่มีจุดยืนเป็นของตัวเองว่าอย่างนั้นนะคะ นะต่อมาก็คือไพ่2ถ้วยสำหรับไพ่สรุปใบนี้นะคะชาวราศีเมษนั้นในช่วงเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจคนที่นิสัยตรงกันนะคะคนที่มีศีลเสมอกันนะคะคนที่มองตาแล้วก็รู้ใจ คนที่แบบ มันทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันแล้วมันราบรื่นไปหมดไม่ได้ขัดแข้งขัดขากันไม่ได้ประชดประชันกัน นะคะก็ขอให้สังเกตให้ดีๆนะคะถ้าเขาเข้ามาแล้วเติมเต็มและเขาเข้ามาแล้วทำให้คุณเป็นคนที่ดีขึ้น นะคะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนี่คือสัญญาณของรักแท้นะคะบางคู่มีชาวราศีเมษนะคะที่มีความรักที่มีความสุขแฮปปี้ดี ก็จะมีเกณฑ์ที่จะเดินจูงมือเข้าพิธีวิวาพิธีมงคลสมรสได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมาก็เป็นไพ่9ถ้วยนั่นเองไพ่ใบนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นเพศที่3นะคะเพศที่3มีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เลี่ยงกันไปนะคะชาวราศีเมษที่เป็นเพศที่3รู้สึกว่าคุณนั้นมีความมั่นอกมั่นใจและก็มีเสน่ห์แพรวพราวมากๆนะคะมีความเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอาหารมากชอบดูรายการทำอาหารชอบดูรายการ YouTube เกี่ยวกับรายการทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นชอบสรรหาร้านอาหารอะไรอร่อยอร่อยเรื่องกินนี่ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่อยู่พอสมควรโอเคนี่ก็เป็นไพ่ของชาวราศีเมษนะคะไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ